คุณกำลังฟัง Alljit พอดแคสต์ร่วมกับอ่านแล้วอ่านเล่า รายการที่จะพาคุณท่องเข้าไปในโลกหนังสือ พร้อมๆกับท่องเข้าไปในจิตใจของตัวคุณเอง
สวัสดีครับ พบกับผมธนานนท์โดมทอง กับรายการ Alljit X อ่านแล้วอ่านเล่า รายการที่จะมาชวนทุกๆคน ท่องไปในโลกของหนังสือ พร้อมๆกับท่องเข้าไปในจิตใจของเราเอง ใน อี พี นี้ผมจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับหนังสือเล่มดังอีกเล่มหนึ่งของ Dale Carnegie ที่เป็นนักเขียนชื่อดังชาวอเมริกาที่ชื่อว่า วิธีชนะมิตรและจูงใจคน ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว เรามาท่องไปในโลกของหนังสือเล่มนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ วิธีชนะมิตรและจูงใจคนเล่มนี้นะครับ เป็นหนังสือคลาสสิกระดับตำนานเลยครับของ Dale Carnegie เล่มนี้ก็จะว่าด้วยวิธีในการปฏิบัติตัวกับผู้อื่น วิธีที่จะทำให้คนอื่นเนี่ยชอบคุณ รวมไปถึงเทคนิคในการจูงใจคน แล้วก็การเปลี่ยนแปลงผู้อื่น โดยที่ไม่ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยเสียหรือว่าต้องโกรธกัน ก็อาจจะต้องเรียกได้ว่าเล่มนี้ครับเป็นต้นฉบับเลยของหนังสือ How to ในยุคปัจจุบันเลยนะครับ เพราะว่าเล่มนี้เขียนมานานมากๆแล้วนะครับ แล้วก็ไม่น่าเชื่อเลยว่า ผ่านมานานขนาดนี้แล้วเนี่ย แต่เนื้อหา ยังใช้ได้ดีอยู่เลยนะครับ part แรกที่ผม จะยกมาคุยกันใน อี พี นี้นะครับ ก็คือ สาม เทคนิคสำคัญในการปฏิบัติตัวต่อผู้อื่นครับ เทคนิคแรกนะครับ ก็คือการ ตำหนิผู้อื่นเนี่ยมีแต่ผลเสียเท่านั้น ก็ เขาก็เล่าถึงอับราฮัมลินคอล์นนะครับ ประธานาธิบดีคนดังคนหนึ่งเลยของอเมริกาเนี่ยครับว่าสมัยหนุ่มๆเนี่ยลินคอล์นเนี่ยเป็นคนที่ชอบตำหนิคนอื่นครับ แล้วก็นอกจากตำหนิเนี่ยยังถากถางนะครับ จน มีอยู่วันนึงครับ โมโหกันมากเลยกับคู่กรณีถึงขนาดจะดวลดาบกันเลยนะครับ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยโชคดีว่าไม่ได้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นนะครับ ลินคอล์นเขาเคยพูดเอาไว้ครับว่าหลังจากที่เขาโตแล้วนะครับ เขาแบบมีอายุแล้วเนี่ยเขาก็บอกว่า อย่าไปติเตียนเขา เพราะว่าถ้าเราอยู่ในสถานการณ์เดียวกันกับเขาเนี่ย เรา ก็อาจจะทำแบบนั้นได้เหมือนกันนะครับ คำพูดนี้ครับมาจากเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งที่ มีนายพลนะครับที่ชื่อว่าโรเบิร์ตลีเนี่ย ที่เป็นฝั่งตรงข้ามเนี่ยครับอาจจะโดนจับได้ง่ายๆเลย โดยที่ลินคอล์นเนี่ยครับเขาได้สั่งนายพลฝั่งเขาก็คือนายพลมีดเนี่ย ให้โจมตีในทันทีเลย เพื่อที่จะจับนายพลลีให้ได้นะครับ แต่ว่า นายพลมีดเนี่ยกลับชักช้าแล้วก็สุดท้าย ทั้งฝั่งของนายพลลีเนี่ยกลับหนีไปได้นะครับ ลินคอล์นเนี่ยตอนแรกเขาก็ตั้งใจเขียนจดหมายตำหนิครับ แต่ว่าหลังจากเขียนเสร็จแล้วเนี่ยสุดท้ายไม่ได้ส่งไปหานายพลมีดครับ เพราะว่าเขาเนี่ยมาคิดได้ว่าการที่เขานั่งบัญชาการอยู่ใน White House เนี่ยครับ ถ้าเกิดว่าตัวเขาเองเนี่ยจะต้องไปอยู่ในสถานการณ์ที่สงครามนะครับเขาอาจจะทำแบบนายพลมีดก็เป็นได้ครับ การตำหนิติเตียนที่เขาตั้งใจจะทำตอนแรกเนี่ยครับ มันอาจจะทำลายความมั่นใจของนายพลมีดจนนายพลมีดเนี่ย อาจจะลาออกจากกองทัพเนี่ยก็เป็นไปได้นะครับแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยอาจจะต้องสูญเสียนายพลที่มีฝีมือไปเลยคนหนึ่งนะครับ ก็สรุปในเทคนิคเนี่ยครับก็คือการตำหนิติเตียนเนี่ยมันมีแต่ผลร้ายเท่านั้นมันไม่เคยให้ผลดีเลยนะครับแล้วก็ ที่สำคัญเลยครับไม่มีใครหรอกที่คิดว่าตัวเองเนี่ยจะเป็นคนผิดนะครับ การตำหนิติเตียนเนี่ยก็ต้องบอกว่าต่างจากการให้ feedback นะครับ ถัดมาครับเทคนิคที่สองก็คือ ทุกๆคนอยากจะเป็นคนสำคัญนะครับ มีคนมากมายเลยครับที่ยอมที่จะเสียเงินทำบุญนะครับ ให้กับคนหรือว่าสถานที่ที่ ไม่มีทางเลยที่จะได้พบหน้ากันนะครับอาจจะแบบเหมือนกับ บริจาคเงินให้กับโรงพยาบาลหรือว่าโรงเรียนที่อยู่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับ เพื่อที่จะขอแค่มีชื่อของเขาเนี่ยเป็นชื่อของโรงพยาบาล หรือว่าเป็นชื่อของโรงเรียนนะครับอันนี้ก็เศรษฐีเขาก็อาจจะชอบทำกันนะครับ ก็อย่างที่บอกไปครับว่าไม่มีมนุษย์คนไหนหรอกที่ จะตั้งใจทำงานนะครับเมื่อถูกติเตียนนะครับ คนเนี่ยจะตั้งใจมากกว่าเมื่อได้รับคำชมนะครับ แล้วก็ได้รับการยกย่องจากคนอื่นอย่างจริงใจนะครับ วิธีการที่ดีกว่าก็คือให้คุณเนี่ยลองพยายามหาข้อดีนะครับสักข้อหนึ่งมันต้องมีบ้างแหละนะครับการชมเนี่ยก็จะดีกว่านะครับแล้วทุกคนเนี่ยก็อยากจะเป็นคนสำคัญนะครับ เทคนิคที่สามครับก็คือการพูดในสิ่งที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยต้องการนะครับ แล้วก็ให้เข้าใจความต้องการของอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ถ้าเรียกสมัยนี้ก็อาจจะเรียกว่าแบบเป็น empathy นะครับ อันนี้ครับเขายกตัวอย่างในตอนที่เดลคาร์เนกี้เนี่ยครับเขากำลังจะจัด สัมมนานะครับแต่ว่า ค่าเช่าของห้องประชุมที่เขาจะไปจัดสัมมนาเนี่ย ถูกเพิ่มขึ้นถึงสามเท่าตัวเลยก็คือ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้ตั๋วเขาเนี่ยบัตรที่จะเข้าชมเนี่ยครับสัมมนาเนี่ยขายไปเกลี้ยงแล้วนะครับจะทำยังไงดี เดลคาร์เนกี้ก็เลยไปต่อรองกับเจ้าของครับบอกว่าแทนที่คุณจะขึ้นค่าเช่ามากขึ้นเนี่ย มันอาจจะทำให้รายได้ของคุณเนี่ยลดลงนะเพราะว่าไม่มีใครมาเช่าห้องประชุมของคุณแล้วผมเนี่ยก็ต้องย้ายไปจัดที่อื่น แต่ถ้าเกิดคิดในมุมกลับกันว่าการ ปาฐกถาของผมเนี่ยจะมีคนมาฟังมากคุณเนี่ยก็จะได้โฆษณาสถานที่ของคุณเนี่ยไปในตัวเลยนะครับอาจจะมีแบบสำนักพิมพ์หรือว่า อะไรพวกนี้มาทำข่าวด้วย สุดท้ายครับ เจ้าของเนี่ยเจ้าของห้องประชุมเนี่ยครับเขาก็ขึ้นราคาแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองแทนที่จะเป็น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเกิดสังเกตประโยคที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้เนี่ยเดลคาร์เนกี้ ไม่ได้พูดเลยนะครับว่าเขาต้องการจะขอลดค่าเช่านะครับแต่เขาเนี่ยมี ใช้วิธีการก็คือ empathy นะครับว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยอยากจะได้อะไรนะครับแล้วจะเสียอะไรนะครับ ตัวอย่างถัดมาครับเขาพูดถึงการที่ลูกไม่ยอมกินข้าว นะครับ พ่อเนี่ย ส่วนมากก็จะพูดว่าพ่อต้องการให้หนูแข็งแรงนะนะครับหรือว่าเล่าถึงความลำบากในการทำอาหารของคุณแม่แต่เด็กเนี่ยไม่ได้สนใจตรงนั้นครับเขาบอกว่าอาจจะยกตัวอย่างแบบนี้ครับให้ลูกฟังก็คือ ถ้าเกิดว่าลูกเนี่ยโดนแกล้งจากเด็กที่โตกว่าเนี่ยก็ต้องบอกว่าเนี่ยถ้าลูกอยากจะจัดการเด็กคนนั้นได้เนี่ย ลูกต้องกินข้าวให้มากพอแล้วลูกก็จะตัวโตขึ้น แล้วก็ไปสู้กับ คนที่มารังแกหนูเนี่ยได้นะครับอันนี้ก็คือเหมือนอย่างที่ผมบอกว่าถ้าเป็นในปัจจุบันเนี่ยมันก็คือเป็น empathy นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นสามเทคนิคในการปฏิบัติตัวต่อผู้อื่นนะครับ ใน part ถัดมาครับพูดถึงเทคนิค ที่จะทำให้คนเนี่ยชอบคุณครับ เทคนิคแรกครับเทคนิคที่หนึ่งก็คือ จงเอาใจใส่ผู้อื่นอย่างแท้จริงนะฮะ อันนี้เนี่ยครับ Dale Carnegie เขาได้ยกตัวอย่างของมิสเตอร์วอเตอร์นะครับที่ทำงานอยู่ที่ธนาคารในนิวยอร์ก มีหน้าที่ที่จะสืบสวนแล้วก็รายงาน ฐานะของบริษัทเนี่ย ที่เขาต้องไปสืบในอย่างลับๆนะครับทีนี้เขาก็ไปพบว่า ครั้งหนึ่งนะครับแหล่งข่าวของเขาคือประธานบริษัทอุตสาหกรรมนะครับ วันหนึ่งเขาก็ไปขอพบประธานคนนี้ครับ ตอนแรกไปเนี่ยก็ เขารออยู่ที่ข้างหน้าห้องแล้วเขาก็พบผู้หญิงคนหนึ่งเดินออกมาจากห้องแล้วก็บอกว่า วันนี้ไม่มีสแตมป์มาให้นะนะครับ ประธานบริษัทคนนี้ครับเขาก็พูดกับ คุณมิสเตอร์วอเตอร์ว่าผมเนี่ยกำลังเก็บสะสมสแตมป์ไปให้ลูกชายวัยสิบสองขวบนะครับ แล้วการคุยในวันนั้นเนี่ยก็เหมือนเป็นการคุยแบบขอไปที ทีนี้พอมิสเตอร์วอเตอร์ครับเขากลับมาที่แบงค์เนี่ยเขาก็ไปที่แผนกต่างประเทศครับเพราะว่าที่แผนกนั้นเนี่ยมีจดหมายมาจากทั่วโลกเลยนะครับ เขาก็ไปเก็บเอาสแตมป์เนี่ยมาจากทั่วโลกเลยนะครับแล้วพอวันรุ่งขึ้นเนี่ยเขาก็เอาสแตมป์เหล่านั้นเนี่ยครับไปให้กับประธานบริษัทอุตสาหกรรมคนเดิมครับ ท่านประธานบริษัทคนนั้นเนี่ยเขาก็ จับมือมิสเตอร์วอเตอร์แล้วก็ยิ้มแป้นเลยนะครับแล้วก็ใช้เวลาสามสิบนาทีเนี่ยพูดคุยถึงเรื่องของสแตมป์แล้วก็โชว์รูปของลูกชายเนี่ยให้ดูนะครับ ชั่วโมงถัดมาหลังจากนั้นครับ ประธานบริษัทอุตสาหกรรมคนนั้นเนี่ยเขาก็เล่าทุกอย่างที่รู้ครับโดยที่มิสเตอร์วอเตอร์เนี่ยไม่ต้องถามเลยนะครับ การเอาใจใส่ผู้อื่นอย่างจริงใจเนี่ยคือจุดเริ่มต้นของมิตรภาพที่ดีนะครับแล้ว อย่างในเคสตัวอย่างเนี่ยคุณก็จะได้สิ่งที่ต้องการโดยที่ยังไม่ได้เอ่ยปากเลยนะครับ เทคนิคที่สองครับที่จะทำให้คนเนี่ยชอบคุณก็คือการยิ้มครับ การยิ้มเป็นวิธีง่ายๆที่ทำให้ผู้อื่นเนี่ยประทับใจตั้งแต่แรกพบนะครับ แล้วก็เป็นการแสดงออกถึงความเป็นมิตรด้วยนะครับ การยิ้มเหมือนกับเป็นการพูดโดยที่ไม่ต้องใช้เสียงว่า ฉันเนี่ยชอบคุณนะครับเป็นการดึงดูดให้คนเนี่ยอยากจะเข้ามาทำความรู้จักกับเรานะครับ แต่สำคัญเลยครับต้องทำอย่างจริงใจนะครับ ให้คุณลองนึกดูครับว่า ถ้าเกิดเป็นตอนที่เรารับน้องเนี่ยหรือว่าเราไปทำงานวันแรกเนี่ยคุณ อยากจะเข้าไปคุยกับใครครับระหว่างคนที่หน้าบึ้ง กับอีกหรืออีกคนหนึ่งที่หันมายิ้มให้คุณ นะครับ เทคนิคที่สามครับก็คือชื่อของบุคคลเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับ อันนี้เดลคาร์เนกี้เขาได้เล่าถึงอีกคนหนึ่งนะครับชื่อว่าแอนดรูคาร์เนกี้นะครับคนละคนกันเป็น มหาเศรษฐีเป็นราชาเหล็กนะครับชาวอเมริกานะครับ แอนดรูคาร์เนกี้เนี่ยได้เล่าว่าในสมัยเด็กเนี่ยครับเขาเคยเลี้ยงกระต่ายแล้วกระต่ายเนี่ยออกลูกมามากเลยนะครับทำให้ แอนดรูเนี่ยไม่มีอาหารพอที่จะให้นะครับ เขาก็เลยคิดวิธีการขึ้นมาครับว่าถ้ามีใครเอาอาหารมาให้ลูกกระต่ายของเขาเนี่ยเขาจะให้เกียรติโดยการตั้งชื่อกระต่ายแต่ละตัวเนี่ยตามชื่อของเด็กคนที่เอาอาหารมาให้ครับแล้วก็ได้ผลอย่างมหัศจรรย์เลยครับมีคนเนี่ย นำอาหารมาให้เจ้ากระต่ายเนี่ยมากมายเลย ทำให้แอนดรูเนี่ยไม่เคยลืมเรื่องนี้เลยนะครับเขาก็เลยนำมาใช้ในการทำธุรกิจตอนโตครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งเขากำลังจะขาย รางรถไฟนะครับให้กับบริษัทรถไฟเพนซิลเวเนียที่มีประธานบริษัทเนี่ยชื่อว่าเอ็ดการ์ทอมสันนะครับ เขาก็เลยไปทำการตั้งชื่อโรงถลุงเหล็กครับว่าโรงถลุงเหล็กเอ็ดการ์ทอมสันนะครับ คุณผู้ฟังลองเดาสิครับว่า คุณเอ็ดการ์ทอมสันเนี่ย จะซื้อรางรถไฟจากบริษัทของแอนดรูคาร์เนกี้หรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็น เรื่องของการที่บอกว่าชื่อของคนเนี่ยครับสำคัญที่สุดนะครับ เทคนิคที่สี่ครับก็คือการเป็นผู้ฟังที่ดีนะครับโดยการสนับสนุนให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย คุยเรื่องของเขานะครับ อันนี้เนี่ยครับเขาก็ เล่าถึงในเคสเคสหนึ่งครับว่า มีคนนะครับไปซื้อเสื้อนอกมาจากที่ห้างนะครับแล้วก็เสื้อนอกเนี่ยมันเกิดสีตกครับมันไปเปื้อนเสื้อตัวในนะครับ คนคนนี้พยายามจะ บอกพนักงานนะครับแต่ก็ถูกพนักงานเนี่ยขัดคอตลอดเลยนะครับพนักงานเนี่ยบอกว่า เราขายเสื้อมาเป็นพันตัวแล้วเพิ่งจะมีคุณเนี่ยแหละมาว่าสีตกเป็นคนแรกนะครับ คนคนนั้นเนี่ยเขาก็คิดในใจว่าแบบเอ๊ะหาว่าเขาโกหกเหรอแล้วก็โต้เถียงกันครับ สุดท้ายหัวหน้าแผนกเดินมาครับสิ่งที่หัวหน้าแผนกทำก็คือ ฟังนะครับตั้งใจฟังลูกค้าเนี่ยจนจบโดยที่ไม่พูดอะไรเลย นะครับแล้วก็หันไปบอกลูกน้องครับว่า ถ้าลูกค้าไม่พอใจเนี่ย ห้ามขายของให้เด็ดขาดเลยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นหัวหน้าแผนกนะครับเขาก็บอกว่าเขาไม่เคยรู้เลยว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น คุณ อยากให้ทำอะไรกับเสื้อตัวนี้นะครับ ลูกค้าคนนั้นเนี่ยเขาก็เล่าว่าตอนแรกเนี่ยเขาอยากจะแบบขว้างเสื้อเนี่ยใส่หน้าพนักงานเลยนะครับแต่หลังจากที่หัวหน้าแผนกมาเนี่ย เขาก็เลยเปลี่ยนเป็นขอคำแนะนำแทนว่าแล้วสีเนี่ยมันจะตกแบบชั่วคราวหรือเปล่าหรือมันจะตกตลอดไป สุดท้ายแล้วหัวหน้าแผนกก็เลยตกลงกันว่า ขอให้ลองหนึ่งอาทิตย์ก่อนนะครับให้ลองใส่ดูถ้าไม่พอใจเนี่ยเดี๋ยวจะเปลี่ยนเสื้อตัวใหม่ให้แล้วก็ขอโทษด้วยที่ทำให้ยุ่งยากนะครับ สุดท้ายเหตุการณ์ก็จบอย่างเรียบร้อยนะครับแล้วก็ลูกค้าคนนั้นเนี่ยเขาก็โอเคกับ เสื้อนอกนะครับแล้วก็ห้างห้างนี้นะครับอันนี้ก็คือการที่เป็นเทคนิคในการเป็นผู้ฟังที่ดีนะครับ เทคนิคที่ห้าครับคือการ สนทนาในเรื่องที่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยต้องการนะครับ การที่เราจะเป็นคนที่คนอื่นชอบเนี่ยเราก็ต้องพยายาม สนทนาในเรื่องที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาอยากจะพูดนะครับ เคสเนี้ยครับเขาเล่าถึงศาสตราจารย์จากมหาลัยเยลคนหนึ่งนะครับ เขา ไปเจอกับเด็กแปดขวบคนหนึ่งนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเขาต้องการจะไป เยี่ยมป้าของเด็กคนนี้นะครับเขาเล่าว่า วันนั้นเนี่ยก็ มี ชายกลางคนคนหนึ่งนะครับมาหาคุณป้านะครับแล้วก็พูดคุยกันอย่างสุภาพเลย แล้วก็เขาเนี่ยหันมาคุยกับเด็กนะครับ เด็กเนี่ยกำลังแบบคลั่งไคล้เรือบดมากเลยนะครับ ชายคนนี้ก็เลยชวนคุยกับเด็กเนี่ยอย่างออกรสออกชาติเลยเรื่องของเรือบดนะครับเมื่อกลับไปแล้วเนี่ยเด็กเขาก็พูดอย่างเลื่อมใสเลยว่าเออชายผู้ชายคนนี้น่ารักมากๆเลย คุณป้าเนี่ยครับเขากลับบอกว่าจริงๆแล้วผู้ชายคนที่คุยเมื่อกี้นี้เนี่ยเขาไม่เคยสนใจเรื่องเรือบดเลยแต่ว่าเป็นเพราะว่าเขาเนี่ย เป็นสุภาพบุรุษไงเขาเห็นหลานเนี่ย สนใจในเรื่องของเรือบด เขาก็เลยพยายามที่จะคุยแล้วก็ทำตัวให้สนใจเรื่องของเรือบดนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับที่จะทำให้คนเนี่ยมาชอบคุณเทคนิคที่ห้า เทคนิคสุดท้ายครับเทคนิคที่หกก็คือ ทำให้คนอื่นเนี่ยเกิดความรู้สึกว่าเป็นคนสำคัญนะครับ อันนี้เนี่ยครับเดลคาร์เนกี้เขาก็ได้ยกตัวอย่างอีกแล้วนะครับในเรื่องของการที่ ถ้าเราเนี่ยพูดนะครับพูดจาให้แบบสุภาพกับ คนที่เป็นยามนะครับหรือเป็นบริกรในร้านอาหารเนี่ย เชื่อไหมครับว่าคุณเนี่ยจะได้รับบริการที่ดีอย่างเหลือเชื่อเลยเพราะว่าคนเหล่านี้ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะไม่ค่อยถูกให้ความสำคัญเท่าไหร่นะครับ หรือแม้แต่การ ยกย่องผู้หญิงก่อนแต่งงานเนี่ยครับมันอาจจะเป็นมารยาทที่ดี แต่การยกย่องผู้หญิงหลังแต่งงานเนี่ยจะนำสันติสุขมาให้กับ คุณผู้ชายทั้งหลายนะครับ ถ้าเกิดว่าบรรดาเหล่าสามีเนี่ยอยากจะกินของอร่อยทุกวันนะครับก็อย่าไปเปรียบเทียบภรรยาของท่าน นะครับกับคนอื่นเด็ดขาดเลยนะครับให้ชมเชยนะครับงานบ้านของภรรยาแล้วก็ให้ชมเชยอาหารของภรรยาแล้วก็คุณก็จะมี ความสุขสันติสุขในครอบครัวนะครับอันนี้ก็เป็นหกเทคนิคนะครับของเดลคาร์เนกี้ในเรื่องของการที่จะทำให้คนเนี่ยมาชอบคุณนะครับ ใน part สุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของการ เปลี่ยนแปลงผู้อื่นครับโดยที่ ไม่ต้องทำให้เราเนี่ยผิดใจกันนะครับอันนี้จะมีอยู่เก้าวิธีด้วยกันนะครับ วิธีแรกครับก็คือการ เริ่มสนทนาด้วยการยกย่องอย่างจริงใจนะครับอันนี้เป็น จิตวิทยาที่ง่ายๆเลยครับแต่ว่าได้ผลก็คือ ให้ชมก่อนนะครับแล้วค่อยตำหนิหรือว่าเตือนนะครับอันนี้ครับคุณผู้ฟังสามารถทดลองดูได้เลยครับว่า เวลาที่คิดจะเตือนหรือว่าจะตำหนิใครนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อน เป็นลูกน้องนะครับหรือว่าเป็นลูกนะครับ ให้เราลองพูดชมอะไรสักอย่างหนึ่งก่อนนะครับแล้วค่อยตำหนิหรือว่าเตือนในทีหลังแล้วลองดูว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงจะแตกต่างจากเดิมหรือเปล่านะครับ วิธีการที่สองครับก็คืออย่าไปเตือนผู้อื่นตรงๆนะครับว่าเขาเนี่ยผิดนะครับ ก็การทำผิดเนี่ยครับมันเกิดขึ้นได้กับทุกคนเลยแต่ว่าการเตือนเตือนแบบตรงๆเนี่ย มันก็จะ นำพา ให้เกิดแต่ความแค้นเคืองกันเท่านั้นเองนะครับทางที่ดีเนี่ยใช้วิธีการที่ละมุนละม่อมดีกว่านะครับอันเนี้ยในหนังสือเขาก็ยกตัวอย่างคุณชาวชวอปนะครับก็คือเป็นเจ้าของโรงงานนะครับเขาเนี่ย เดินผ่านโรงงานของเขา แล้วเขาก็เห็นคนงานกลุ่มนึงเนี่ยสูบบุหรี่กันอยู่ทั้งๆที่มีป้ายอยู่บนหัวเลยนะครับว่าห้ามสูบบุหรี่นะครับ ทีนี้แทนที่เขาจะชี้ไปที่ป้ายแล้วก็บอกว่า พวกนายอ่านหนังสือกันไม่ออกหรือนะครับ ชาวชวอปเนี่ยเขากลับ ควัก ซิก้าของเขาเนี่ยให้กับคนงานแต่ละคนคนละมวนคนละมวนนะครับแล้วก็บอกว่า มันคงจะดีไม่น้อยเลยนะถ้าพวกคุณเนี่ยไปสูบซิก้าเนี่ยกันข้างนอก คนงานพวกนั้นนะครับรู้ดีว่าชาวชวอปเนี่ย กำลังรู้ว่าพวกเขาเนี่ยทำผิดกฎนะครับ แต่ว่าเหตุการณ์ทำอันนี้ครับก็เลยทำให้คนงานเหล่านี้นึกชมเชยนะครับ เจ้านายของเขาอยู่ในใจนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ย คุณผู้ฟังคิดว่าคนงาน จะรักเจ้านายของเขาแล้วก็ทำตามกฎไหมครับเทียบกับการที่วันนั้นชาวชวอปเนี่ยเดินไปแล้วก็ไปตำหนิเหล่าพนักงานของเขาแบบตรงๆนะครับ วิธีการที่สามครับก็คือการ พูดความผิดของคุณเนี่ยก่อนที่จะไปตำหนิคนอื่นนะครับ เทคนิคน่าสนใจมากเลยนะครับอันเนี้ย เขายกตัวอย่างของหลานสาวของคุณเดลคาร์เนกี้เองนะครับว่า ตอนที่อายุสิบเก้าเนี่ยหลานสาวเนี่ยมาทำงานเป็นเลขาให้นะครับ ทีนี้ เดลคาร์เนกี้เนี่ยครับกำลังจะตำหนิเรื่องของงานนะครับแต่เขาเนี่ยกลับฉุกคิดได้ว่า ถ้าเกิดเทียบกับตัวเขาเองตอนอายุสิบเก้าเท่ากับหลานสาวเนี่ยหลานสาวทำได้ดีกว่าเขามากเลยนะครับเขาก็เลยพูดไปว่าถ้าเกิดเทียบในอายุสิบเก้าปีเท่ากันเนี่ยหลานเนี่ย ทำได้ดีกว่าลุงมากๆเลยนะครับแต่ว่าจะดีกว่านี้มากเลยนะถ้าหลานเนี่ยปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นนะครับ อันนี้เทคนิคเนี้ยส่วนตัวนะครับผมคิดว่าถ้าเรายิ่งใช้กับวัยรุ่นเนี่ยวิธีการนี้น่าจะเป็นวิธีการที่ดีมากๆเลยนะครับ วิธีการที่สี่ครับก็คือการขอความเห็นแทนการออกคำสั่งนะครับ ก็ต้องบอกว่าไม่มีใครหรอกครับที่ชอบรับแต่คำสั่งนะครับ ถ้าเราลองใช้คำพูดที่ว่าเนี่ยคุณลองพิจารณาดูหรือว่า คุณว่าทำแบบนี้จะดีไหมหรือว่าบอกว่าคุณมีความเห็นอย่างไรนะครับอันนี้ก็อาจจะดีกว่าการที่ไปออกคำสั่งตรงๆนะครับ อันนี้ในส่วนตัวนะครับผมคิดว่า ถ้าเราสั่งเราอาจจะได้งานสักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเกิดคุณเนี่ยทำให้ลูกน้องเนี่ยครับ เห็นด้วยนะครับโดยการถามคำถามแบบนี้ครับขอความคิดเห็นแบบนี้ครับ คุณอาจจะได้งานที่มีประสิทธิภาพถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นได้นะครับน่าเอาไปลองดูนะครับ วิธีการที่ห้าครับก็คือให้พยายามรักษาหน้าของอีกฝั่งเนี่ยเอาไว้นะครับ ไม่มีใครหรอกครับที่ชอบโดนดูถูกหรือว่าชอบตำหนิให้อายนะครับ แม้แต่พนักงานที่อยู่ตำแหน่งต่ำๆเนี่ย ก็ควรจะได้รับการปฏิบัติที่ดีนะครับให้พยายามรักษาหน้าของอีกฝั่งหนึ่งเอาไว้นะครับ อันนี้นะครับผม ก็จะขอยกเคสที่เคยอ่านเจอนะครับในเรื่องของสามก๊กนะครับ มีแม่ทัพ ในสามก๊กเนี่ยมากมายหลายคนเลยครับที่ มีความตั้งใจไว้ว่าถ้าเกิดถูกดูถูกเนี่ยหลังจากที่แพ้ศึกเนี่ย ก็จะยอมให้ตัดหัวไปเลยนะครับ แต่แม่ทัพเหล่านั้นเนี่ยกลับได้รับ การให้เกียรตินะครับแล้ว ถ้าเกิดว่ายอมจำนนนะครับเขาก็เลยยอมจำนนครับแล้วก็ย้ายฝั่ง ที่สำคัญเลยเนี่ยแม่ทัพเหล่านี้มีความสามารถในการทำศึกมากๆเลยนะครับการที่เราไม่ทำให้คน ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาอับอายเนี่ย บางครั้งเนี่ยมันก็กลับทำประโยชน์ให้กับเราเนี่ยอย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับ วิธีการถัดมาวิธีการที่หกครับก็คือการ ยกย่องผู้อื่นถึงแม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อยก็ตามนะครับอันเนี้ย เขายกตัวอย่างของการฝึกสุนัขนะครับ ในคณะละครสัตว์นะครับก็คือเขาเนี่ย มีการให้เนื้อนะครับให้กับสุนัขเวลาที่ทำดีขึ้นนิดหน่อยนะครับ ทำไมถึงไม่ใช่แส้นะครับมันอาจจะเป็นเพราะว่ามันไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ นะครับอันนี้ครับก็มีความเห็นอีกเหมือนกันนะครับว่า มีหลายตัวอย่างเลยครับที่เคยอ่านเจอนะครับเขาก็สรุปเหมือนกันทุกครั้งเลยว่าการยกย่องหรือว่าการชมเนี่ยครับ ถึงแม้จะทำให้คนเหล่านั้นเนี่ยเขาทำดีขึ้นเพียงแค่เล็กๆน้อยๆนะครับ แต่การชมเนี่ยมันเป็นกำลังใจครับมันจะเป็นแรงผลักดันให้สุดท้ายเนี่ยคนคนนั้นเนี่ย ดีขึ้นอย่าง คาดไม่ถึงเลยแล้วก็คุณเนี่ย ไม่ได้ต้องลงทุนอะไรมากมายเลยครับแค่ชมเท่านั้นเองนะครับ วิธีถัดมาครับวิธีที่เจ็ดนะครับก็คือการ อุปโลกนะครับว่า ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นคนดีแล้วมันจะเป็นจริงนะครับ อันนี้ครับเดลคาร์เนกี้ได้พูดถึงเคสของ หญิงสาวนะครับที่ เป็นสาวใช้นะครับ ที่ไปจ้างมาครับเขาบอกว่าเนี่ย เขาได้โทรไปถามเจ้านายเก่าแล้วล่ะว่าเธอเนี่ยเป็นคนซื่อแล้วก็ไว้ใจได้ทำครัวก็เก่งแต่เป็นคนไม่รักสะอาดเลย แต่ฉันว่าเขาเนี่ยโกหกมากกว่าเพราะดูจากการแต่งตัวของเธอแล้วเนี่ย ฉันพนันได้เลยว่าเธอเนี่ยต้องเป็นคนที่รักความสะอาดนะครับ อันนี้ก็เป็นการ พูดนะครับแบบเหมือนกับ ชมนะครับชมว่าเป็นคนดีอุปโลกว่าคนคนนี้เป็นคนดี สุดท้ายครับสาวใช้คนนี้ก็เลยตั้งใจทำงานครับแล้วก็ทำความสะอาดเนี่ยได้ดีด้วยนะครับ ก็เดลคาร์เนกี้เขาก็บอกไว้อีกครับว่าถึงแม้ท่านเนี่ยจะต้องติดต่องานกับคนที่ขี้โกงเนี่ย ก็พยายามให้ให้เกียรติเขานะครับปฏิบัติตัวเหมือนกับว่าคนเหล่านั้นเนี่ยเป็นสุภาพชน ทำให้เขาพอใจนะครับแล้วก็ ยกย่องเขานะครับ อันนี้ครับเป็นเทคนิคเทคนิคที่เจ็ดนะครับ เทคนิคที่แปดครับก็คือการ ทำให้ความผิดเนี่ยเป็นของง่ายที่จะแก้ไขนะครับ อันนี้ครับเขา ยกตัวอย่างผู้ชายคนหนึ่งครับเขาไปเรียนเต้นรำนะครับ ครูคนแรกเนี่ยครับเขาก็บอกว่าเฮ้ยคุณเนี่ยเต้นผิดทั้งหมดเลยต้องเรียนใหม่หมดเลยผู้ชายคนนี้เขาก็เลยเลิกครับแล้วก็หมดกำลังใจ แต่ครูคนที่สองเนี่ยครับเขาบอกว่าครูคนที่สองเนี่ยอาจจะพูดโกหกก็ได้ครับครูคนที่สองเนี่ยเขาชมว่า ผู้ชายคนนี้มีไหวพริบดีมากเลยนะครับ ก็อาจจะเป็นการประจบก็ได้แต่ว่าผู้ชายคนนี้เขาก็บอกว่าแต่ผมเนี่ยก็มีกำลังใจในการที่จะเต้นรำเนี่ยมากยิ่งขึ้น นะครับ หรือแม้แต่การเรื่องของการที่เราไปบอกเด็กนะครับหรือว่าบอกสามีนะครับหรือว่าลูกน้องนะครับว่าเป็นคนโง่เป็นคนทึ่ม ไม่มีพรสวรรค์นะครับสุดท้ายแล้วเนี่ย คุณก็จะไปทำลายความมั่นใจของเขานะครับ เราเนี่ยควรจะทำตรงกันข้ามกันก็คือให้กำลังใจนะครับ บอกว่าสิ่งเหล่านั้นมันไม่ยาก แล้วเขาเนี่ยก็จะพยายามมากยิ่งขึ้นนะครับ วิธีสุดท้ายครับวิธีที่เก้าก็คือ ทำให้ผู้อื่น มีความสุข ที่จะทำที่จะให้เขาเนี่ยทำในสิ่งที่คุณเนี่ย เสนอแนะไปนะครับ อันเนี้ยเขาก็เล่าถึงเด็กแสบคนหนึ่งครับที่ชอบวิ่งผ่านสนามหญ้านะครับ หญ้ามันก็ตายใช่ไหมครับ เขาก็เลยไปบอกเด็กคนนี้ครับว่า ให้เด็กคนนี้ ไปเป็นหัวโจกเลยในการที่จะไปเป็นนักสืบนะครับให้ไปคอยจัดการกับเด็กที่วิ่งมาเหยียบหญ้าบนสนามนะครับสุดท้ายผลลัพธ์เนี่ยเด็กก็เด็กคนนี้ก็คอยคอยเฝ้าดูนะครับก็เป็นผลดีเพราะว่าเด็กคนนี้ก็ไม่ไม่มาเหยียบหญ้าแล้วหญ้าเนี่ยก็จะตายอีกแล้วนะครับ เนื้อหาทั้งหมดเหล่านี้นะครับก็เป็น ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองครับของหนังสือวิธีชนะมิตรและจูงใจคนของ Dale Carnegie ครับ เป็นไงบ้างครับหลังจากฟังจบไปแล้วเนี่ยคุณผู้ฟังคิดเหมือนผมไหมครับว่า วิธีการแล้วก็เทคนิคต่างๆนะครับ น่าสนใจมากๆเลยนะครับแล้วก็ ไม่เก่าไปตามกาลเวลาด้วยถึงแม้ว่าสุดท้ายในหนังสือจะเขียนมานานแล้วนะครับ แต่ก็มี ข้อแนะนำนิดนึงครับว่าถ้าใครจะไปหามาอ่านนะครับ ภาษาเนี่ยมันอาจจะเก่าๆไปหน่อยนะครับเพราะว่าแปลมานานมากแล้วนะครับแต่หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือคลาสสิกที่ดีจริงๆครับ ใน อี พี หน้า ผมจะพาเพื่อนๆไปท่องโลกหนังสือเล่มไหนอย่าลืมติดตามฟังกันได้นะครับในรายการ Alljit X อ่านแล้วอ่านเล่า ก่อนจะจบ อี พี นี้ผมก็อยากจะฝากแอป Alljit ที่ปรึกษาสุขภาพใจไว้กับทุกๆคน เพราะเราเชื่อว่าจะเดินทางต่อได้อย่างไรหากใจเราไม่พร้อมใช้งานได้ฟรีทั้งในระบบ iOS แล้วก็ Android แค่เสิร์ชคำว่า Alljit A L L J I T แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ
Alljit พอดแคสต์ร่วมกับอ่านแล้วอ่านเล่า ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง iOS และ Android